สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู ดิสเบรคหลังคลิก150นะครับที่ เป็น arm สร้างขึ้นมานะครับคือใช้ arm เดิมนะครับผมนะ ผมแสง เปิดแสงให้ดูนะครับ คือเป็นงานเชื่อมเป็นเกล็ดนะครับเป็นเกล็ดนะ ขานี่ก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับผมนะ แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็สายเนี่ยก็จะเป็น สายแบบ ของเดิมแบบข้างหน้านะครับแต่ว่าผมก็ ใช้วิธีการต่อเอานะครับผมนะ นี่เสร็จแล้วนะเนี่ยรอยเบรกมาแล้วมัน สีที่เคลือบมาที่ผิวจานเบรกเนี่ยมันไหม้นะครับนะ นี่เลย แต่ว่ามันอยู่แล้วนะ เนี่ย ติดสีนะครับวิ่งจากนี่ไปถึงบ้านหายหมดแล้วนะครับถ้าเราเบรกบ่อยๆนี่หมดแล้วตรงนี้นะ คือศูนย์เบรกตรงแน่นอนนะครับผมนะ เนี่ยก็ด้านบนนะ ด้านบนอยู่ตรงนี้นะครับ กินเต็มขอบจานด้านบน นะครับผม นะ ไม่มีส่วนใดติดขัดนะครับคันนี้ รถคันนี้เป็นรถพี่ วินแถว ประตูน้ำนะครับแถวประตูน้ำนะครับนะ นี่ผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ท่อแค่นั้นเองปั๊มล่างเป็นปั๊ม เว็บ 125R นะครับ2 pot ล้อหน้านะครับแล้วก็สายเป็นสายของผมเองที่ทำขึ้นมานะครับให้มันมีความยาวตรงนี้ยาวอยู่รวมหัวอยู่79นิ้วนะครับผมหรือจะยาวกว่านั้นก็มีนะครับมียาวถึง96นิ้วนะครับที่ผมทำได้นะ ข้างล่างก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูข้างบนบ้างนะ อันนี้รีบนะครับผมคือรีบ ไปหน่อยเพราะว่าวันนี้มีงานทำ2คันนะ เนี่ยด้านบนพี่เขาเอาปั๊มตัวนี้นะครับผมเป็นปั๊มตัวธรรมดานะครับคือผมมี RCB จะเอา RCB มาใส่พี่เขาแต่ว่าพี่เขาไม่อยากใส่นะครับอยากใส่แบบตัวธรรมดานะครับผมก็เลยใส่ตัวธรรมดาให้พี่เขาแบบนี้นะ เนี่ยก็ตัดแต่งให้มันเป็น ทรงนะครับผม เนี่ยรถพี่เขาก็ สภาพยัง ใหม่อยู่เลยนะ ก็รีบนะครับผม วันนี้รีบมากคือมี2คัน คร่าวๆนี่คันหนึ่งนะนี่ยังไม่ อันนี้คือ เดี๋ยวถ่ายดูอีกอันนี้อีกคันหนึ่งทีหลังนะดูคร่าวๆก่อนคืออันเนี้ย PCX วันนี้ติดงาน2คันนะ เนี่ย ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไล่เก็บงานนะครับ คือตัวนี้ยังไม่ได้ไล่เก็บงานเท่าไหร่มันแคบพื้นที่มันน้อยนะ เนี่ย นี่ล้อลื่นมากเพราะว่าไอ้จานมันบางนะครับเพราะว่าจาน อันเนี้ยเอาจานล้อหน้า ของคันนี้แหละนะครับมาใส่เพราะว่าเจ้าของรถบอกเอา จานตัวเดิมของข้างหน้ามาใส่ข้างหลังแทนได้เลยผมก็เลยหยิบตามนั้นนะครับ มันก็เลยยังไง เบาสบายเลยนะครับผมยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยของพี่เขา ตัวทะเบียนเราคงไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ท่อนะ แต่เวลาใส่ท่อเนี่ยตรงใส่ต้องลองแหวนตรงนี้นะครับเพราะว่ามัน จะชนกับตัวปั๊มชนกับตัวท่อพอดีท่อมันจะเชิดขึ้นมาอย่างนี้ตรงนี้กับตรงนี้มันจะโดนท่อนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับเดี๋ยวตอน ประกอบใส่เข้าไปก่อนนะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จะเป็น รูปทรงแบบนี้นะครับคือใส่ท่อไปในท่อก็จะบังนะครับ
โทรหาบ่ได้บ่ ซื้อหยังรถคุยกันแล้ว รถคุยกันแล้ว
คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับที่จะถ่ายให้ดูตอน
รอสุรินทร์
วิธีทำนะครับผม
อืม
คือ ถ้าหากท่านใดสนใจก็ ทักมาในแชท
ยินว่าแต่บ่ทำรถมันเลย
พีพี วิว นะครับหรือว่าโทรมา ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับผมนะ
เดี๋ยวปั่นให้แป๊บนึงได้แล้ว
โอเคนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะเพราะว่า ส่วนอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะน่าจะมี การทำที่ปกติดีนะครับผมนะถ้าหากใครอยากแปลงก็ อยากแปลงอยากติดตั้งดิสเบรกแบบนี้นะครับแล้วก็ เพิ่มความปลอดภัยให้ตัวเองนะ ก็ติดต่อมาเลยนะครับผม คลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะครับ